ก็โอเคเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มา หาน้องไผ่พี่น้องเอ้ยมาถามข้าวถามข้าวทั้งแม่เพิ่น เพราะว่าเป็นจังใดมาจังใดตอนนี้ เพราะว่าบ่ได้ ลงคลิปแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่ได้เบิ่งคลิปนำเขาเบ้าโอและก็หลายๆคนชาวบุญชาวหยังต่างๆเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นเป็นจังใดมาจังใดก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง แม่เพิ่นไปสัมภาษณ์เพิ่นว่าตอนนี้เพิ่นไปจังใดมาจังใด แต่ได้ยินแว่วๆว่าเพิ่นไปอยู่น้ำพัวแล้วพี่น้องไอ้ซิแม่นอลีอยู่บ่หานะหรือว่าใดก็ไปถามเพิ่นเลยเนาะพี่น้องปะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยพี่น้องปะ
นี่กับแม่น้องไผ่เนาะ สบายดีสบายดีแม่สบาย
โดยสบายดีแม่
สบายดีสบายดี
มื้อนี้เราก็มาถามข่าวถามข่าวเนาะ
ด้วยมาถามข่าวน้องไผ่เพราะว่าเขาบ่ได้เข้ามาตั้งแต่ยามพูดอะ ดำนา
แม่
บ่ได้มาเลย กับพ่อน้องแพทย์ก็บ่ได้มาเนาะ
ว่าเพิ่นกินจังใดอยู่จังใดเนาะ
แม่นไปจะได้น้องไผ่คือว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นมีคู่มีคิงหรอบ่
เออ มีครอบมีครัวแล้วเพิ่นน่ะ
เพิ่นมีคู่แล้ว
แม่น มีคู่แล้ว
อ๋อโดย แสดงว่าเพิ่นกับไปเฮ็ดงานนำคู่เพิ่นเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่นก็บ่ได้เฮ็ดดอกมันก็ได้อยู่ไปซื่อๆนั่นแหละมีแต่ผัวเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ไปนำผัว ขี้คร้านอยู่ผู้เดียวแล้วไปนำผัว
อ๋อเพิ่นเป็นคนแขวงใดผัวหรือว่าเป็นคนไทยบ่
คนไทย
คนไทย
แม่น
อ๋อคุยกันจักเดือนหาจัง
โอ้ยสิเข้า2-3
ได้
เดือนพู้นใด
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าน้องไผ่นี่แล้วก็ <coughs> ทำอิฐเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วว่าเนาะ
แม่น
แล้วเพิ่นคุยกันเพิ่นฮักแพงกัน
แม่น
อ๋อละไปอยู่น้ำบ่
แม่น แม่น
แบบว่าไปอยู่ในคอแต่งกันเรียบร้อยบ่หรือแบบใดเนาะ
แต่งยังบ่ได้แต่งแต่เงินค่าดองนั่นให้หมดแล้ว
เท่าไดคะดอก
อ๋อ
100,000คำบาทหนึ่งหัวตัวหนึ่ง
อ๋อแสดงว่าเพิ่นว่าง่ายเรื่องคอเรื่องแต่งน่ะยังแต่ว่าเงินขดงขดองเพิ่นก็มาปลงเบิดแล้วว่าซั่นซะเพิ่น
แม่น ขอเรียบร้อย
ว่าง่ายเพิ่นมาให้เจ้าผูกแขนแล้วเนาะ
แม่นมีแต่ยังบ่ได้แต่งยังแต่ฮีตทางแม่ยังบ่ได้
อ๋อ ยังเท่าแต่เฮ็ดทางญาติอ้ายน้องซื่อๆเนาะ
แม่น
โดย
ว่าง่ายทุกอย่างมันเสร็จสมบูรณ์แล้วเหลือตั้งแต่อันนั้นคือผู้ใหญ่น่ะผูกแขนให้แล้ว
สมบูรณ์แล้ว
ก็ว่าได้
แต่ถ้าบ่อยากเฮ็ดเลยก็ได้นะเนาะว่าแล้วก็ได้แม่นมันแล้วแหละเด้
แม่น
แต่ว่ายังบ่ทันได้งานได้แต่งได้
ยัง
เชิญคนมาหลายว่าซั่นเนาะ
แม่น
ไปได้ผัวเพิ่นอายุเท่าไหร่แล้วแม่
ก็เขาก็บ่ฮู้แต่ว่าอยากรุ่นแม่นี่คันอยากลดก็จักน้อย
ประมาณ 40 50เหมือนแล้วเนาะประมาณ 50ซะ
แม่น 50
อ๋อ แล้ว
อ๋อ
ผู้
น้องเพิ่นก็ประมาณ18
อ๋อเออก็ธรรมดาประมาณ
8 ปี
โอ้เพราะว่าน้องเพิ่นว่าง่ายก็เป็นแม่ห้างน้อยเด้บ่มาถ่ายนะ
แม่น
ถ่ายเอาความทุกข์ยากของน้องเพิ่นแหละน้องเพิ่นมาหาขุดจิหล่อมา
แม่น
ขายเอาเงินซื้อนมตะกี้ค่ะ
เพื่อสิไปได้ฮอดนมกล่องหนึงเนาะ
โดยไปดำนารับจ้างดำนารับจ้างก็พอได้ซื้อนม
ก็บ่ง่าย <laughs>
ชีวิตอะลำบากจนทีมงานได้เฮาก็มาถ่ายหลายคนก็มาถ่ายแล้วก็เพิ่นผู้ใหญ่ใจดีเห็น ก็จนแม่ฮักเพิ่นซื้อดินให้ตอนหนึงเด้30
ตอนนี้
แม่
อ๋อตอนนี้เพิ่นก็มีความสุขดีอยู่บ่ตามที่คุยกันเนาะ
แม่น ก็มีอยู่
ติดต่อกันปกติเนาะ
แม่น
ไปไกลก็ได้
น้อย
อ๋อ
ทางเบาลีก็ดีใจนำพี่น้องน้องเพิ่นไปได้ดี ไปบ่
เลย
โดย
ให้เจอคือเก่าว่าซั่นซะ
แม่น
โดย
ได้คนใหม่ก็เป็นคนใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ดีพี่น้องเนาะ
ว่าเฮ็ดหยังก็ให้ราบรื่นเนาะให้
แม่น
เฮงๆปังๆ
เพิ่นมายามนี่จะเทื่อแล้วได้ข่าวเพิ่นไป
ว่ารวมแล้วคู่เดือน
กูเดือน
คันฮอดวันที่มาต่อบัตรแล้วเขา
ไปเห็นอยู่บ่คู่คิงเพิ่นก็ได้ลูกเคยจัง
เราก็มานำตลอดอยู่
เด
โอ้
ก็แส้ดงว่าเรา
คนจริงใจอีหลีเนาะ
คนใจน้อยได้นี่ แม่น
แสดงว่าคนจริงใจ
มานำกันตลอด
อีหลีเพิ่นเว้านี่เขาเพิ่นบ่ตั๋ว
จังหวัดใดน่ะ
อุทัยธานี
อุทัย น้อยเพิ่นก็มีคู่มีคิง ขอแต่งเรียบร้อยว่าแต่แต่งแบบ
แม่น
เป็นคนอุทัยธานี
แม่น
จังหวัดอุทัยธานีมีเนี่ย
มีอุทัยธานี
อ๋อและ ชื่อเพิ่นว่าจังไดอะนะผัวของเพิ่นน่ะเนาะ
ลูกเคยเขานะ
โดยลูกเขยของแม่นี่
บุญชู
บุญชู
บุญชูเนาะ
ถูกใจบ่
<laughs> ก็ถึกอยู่
<laughs>
<laughs> คันบ่ถึกก็บ่ให้เอาแหละเนาะ
เลยถูกใจ
เออแม่นและแม่
ถึกใจอยู่เบิ่งฐานะอันนั้นก็ พอสมควรอยู่
เพิ่นพอดูแลลูกเฮาได้บ่ว่าซั่นซะ
แม่นแม่น
แปลว่าเราสามารถพากลูกเราให้
แม่น
ดูแลเนาะ
แม่น
ก็ถือว่า
อ๋อ
โอเคแหละพี่น้องถือว่าคู่สมหวังอีกคู่หนึ่ง
อ่า
หนุ่มลาวบ่าวไทยเอ้ยสาวลาวบ่าวไทย
อ่าสาวลาวบ่าวไทย รัก ข้ามโค้งเนาะ
แม่น อันนี้แหละ FC ว่าแต่บ่มีไผสมหวังก็มีคู่สมหวังก็พี่น้องแต่ว่าบางคู่นะเวลาเพิ่นปิดใจไปแล้วนะเพิ่นบ่สะดวกให้ถ่ายเด้
อ่า
ความหมายนะแปลว่า เพิ่นอยากอยู่เป็นส่วนตัว
ยังบ่พร้อมที่ให้โลก ภายนอกรู้เนาะ
แม่น แบบเป็นส่วนตัวเด้ ถือว่าแม่ก็ดีใจเนาะลูกไป
ดีใจ มันสะดวกสบายเด้ ลูกชนกแม่ก็สบายใจลูกทุกข์แม่ก็ทุกข์คือกัน
หน้าตาแจ่มใสขึ้นแล้วเนาะบัดนี้เพิ่นน่ะ
อืม
<laughs>
แต่ก่อนแล้วโอ้ยหน้าเศร้าหมองเด้
อ่า ทุกข์ใจเด้เนาะ
ขอบคุณ บ่ได้เฮ็ดหยังอยู่นำผัวนะ มีแต่ไปนำลาวนั่นแหละลาวนะ
ทางเอื้อยเพิ่นอ้ายพี่อ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปไทยเลยเนาะ
บ่ ไปบ่ได้ก็บ่มีผู้เอาผู้เดียวแม่เพิ่นบ่กุ้มนี่คันเขาบ่ใหญ่ก่อนนี่
เลย
พอดีบัดพอเพิ่นสิเอาไปนำนั้นแม่บัดไปเฒ่านั่นแหละคิดฮอดเป็นห่วงหลานเลี้ยงแต่4 เดือน
เอ้า พ่อไม่เพิ่นนี่บ่จะไปนำเพิ่นจะเอาไปเลี้ยงนำ
แม่น แม่นเพิ่นเว้าเมื่อกี้นี่ว่าสิให้100,000 บาทแล้วกันให้บักน้อยบ่แม่บ่ให้ล้านนึงก็บ่ให้มันใหญ่ก่อนจังเอาเมื่อ
อ่า
เลยแปลว่า
บ่ให้แม่มันทรมานไปหันไปนี่น้ำรถน้ำรางยังอุ้มแม่เว้านะบัดมันย่างนี่สบาย
ง่ายๆจ้ะปัดคันเพิ่นใหญ่นี่เอาไปซื่อๆก็เอาโลดเนาะ
เออเอาไปโลดแล้วมันอยู่นำแม่
แบบว่า มันกุ้มตัวเองแล้วเด้เนาะ
อันนี้มันยังน้อยสมมุติว่าจะไปนำผัวเนาะผัวไปเฮ็ดงานยังบ่ลุ่มพุ่มผัวอยู่อุ้มลูกอุ้มไปอุ้มมาแม่ปฏิต้นลูก
แม่น โดย
ให้มันย่าง
แม่นแล้ว
จักไปหันไปนี่กับผัวเพิ่น
อีกอย่างเราได้เลี้ยงแล้วก็แพงเนาะ
เลี้ยงมันยังน้อยต้นมันแพงมันใหญ่พุ่นล่ะ ปีปลาย2 ปีพุ่นแล้วจังให้มันไปนำไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่น หลานเราก็ส่ำนี้ล่ะ
โอ้อย่างน้อยซำนี้บ่ล่ะบ่
หลานเพิ่นน่ะ
เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ว่าซั่นซะเนาะคนเป็นผู้ใหญ่รู้จักความ
แม่ ผัวบ่ได้โลภมา
ตอน ตอนนี้น้องเพิ่นไปเฮ็ดงานหยังก่อนตอนนี้
บ่ได้เฮ็ดได้
เป็นแม่บ้านทั่วไป
อยู่แต่นำผัวเพิ่นนั่นล่ะ
เป็นแม่
อ๋
บ้าน
มีแต่ผัว
อ
ให้สามีเพิ่น
คนเดียวเฮ็ด
โอ้ไปเป็นคู่เคียงกายผัว อ๋อ
คันบ่อยากอยู่
บ่ได้ล้างถ้วยล้างจานให้ผัวนี่แหล้วเนาะเป็นแม่
แม่น
<laughs>
บ้านแม่เรือนธรรมดาคืออยู่บ้านเฮา
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ผัวคือครอบครัวเฮานั่นล่ะ
แบบว่า ผัวเอาไปให้กำลังใจซื่อนะเนาะแบบว่าไปเป็นกำลังใจของผัวว่าซั่นไป
แม่น
แต่ว่าเราพันรับเบิ่งเบิดลูกเต้าบาด
อ๋อ
แม่นแม่เฒ่าเราก็เบิ่งบ่ได้โลภเงินก็พากให้ถือกิน
ก็ ยินดีนำเนาะ
แม่
ขอบคุณ
ได้คนผู้ที่จริงใจ
นี่ยังว่าน้องเพิ่นนี่มีบุญได้
แม่น บุญคุณที่เจ้านั่นแหละลูกเอ้ยได้ดีก็
ก็ดีกว่าชุมเฮามาถ่ายนี่เนาะแม่ถ่ายก็พอได้
แม่นโอ้ย
มีผู้อุปถัมภ์มาแล้ว
ก็
มีผัวดีก็ ช่ำคนมีบุญมีผู้อุปถัมภ์มานั่นแหละถือว่าสุดยอดของชีวิตเนี่ย พากันเฮ็ดกันซะ
อีกอย่างก็บุพเพสันนิวาสของเพิ่นแน่เนาะ
โดย
ที่ได้เห็นคลิปแล้วก็ได้ ลมกัน
โดยโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยเนาะแจ้งข่าวกับ FC เบิดสู่ผู้สู่คนนำว่าน้องไผ่เพิ่นไปได้ดีแล้วนะ
เพราะว่า FC เพิ่นอยากฮู้เนาะก็เลยได้มาแจ้งข่าวเพิ่น
โดย แม่ฮักเพิ่นเด้เพิ่นก็ถามอยู่ถามข่าวถามข่าวบ่ได้ไปจอบลูกจอบเต้าลูกหลานบ่เพิ่นว่า
อ๋อ
มาอยู่
มีมาจอบแน่
บ่ได้มาก็เงินเพิ่นฝากมาตลอดนับแต่นมแพมเพิร์สอิหยังของลูกเพิ่นนั่นล่ะ
โดย โดยโดยโดย ทุกอย่างแล้วเนาะ
ทุกอย่าง
ป่าบ่ได้เลี้ยงบ่แม่หรือมันปล่อยแบบหรือไปเบิดแล้ว
โอ้ย ช่องเทื่อปล่อยเมื่อกี้นี่ก็700,000ไปจนเบิด
ไปจนหมด
เบิด
<laughs>
โอ
นั่นแหละเขาบ่ได้อัด
้น้ำมาเอาไปเลย
มันได้น้ำมาแต่นอกอันนี้ล่ะ บ่ได้ค้างเลยพุ่นละโยน้องใหญ่พุ่นละลูก
อ๋อ
ธรรมดาเนาะ
อ่า
ผู้มันลงผู้เนาะลงอ่างอะนะ
หมดพุ่น ลงน้องใหญ่เขาพุ่นละ
น้องเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
น้องเขาป้อนนั่นล่ะ
<laughs> แล้วอันเอาหยังกินกับข้าวซะบ้านนี่ปลาไปเบิดล่ะ
มันก็บ่จักไปหานั่นแหละ
ยามแลงนี่ <laughs>
ธรรมชาตินะ
หาธรรมชาตินั่นแหละเนาะยามนี้ขุดกระเปาะกระปู
อ๋อ
หน่อไม้มันก็บ่มีอะไรยามแลงแล้วเนาะ
ยามนี่
ก็กินไปละเนาะมีหยังก็
แม่น
แต่กี้มาเห็นทุบหน่อไม้ไผบ้านแกงอยู่แล้วแต่กี้
<coughs>
ขนาดว่ายามฝนนะฮะ
แม่น
มีเวลาไปหาได้ต่างคนต่างไปรับจ้าง
มีแต่แม่
หน้าให้หน้าตะกาวบ่ได้มีได้นี่เนาะแม่
บ่มีแม่
อันนี้ก็พอได้เงินเราไปหาอยู่นั่นนะนี่อ้ายควายไล่เพิ่นไปหาอยู่ไทย
เฮือนนี่บ่
อันนี้เฮือนลูกเคย
แม่น
อ๋อ
กับลูกชาวอันนี้เด้
เพิ่นให้แม่เอาหลานน้อยนี่เพิ่นให้เดือนละเท่าไหร่เนาะนี่
เอื้อยนะ
อันลูกเขยนี่กับลูกสาว
อันก็บ่ได้ว่าเท่านั้นเท่านี้แบบว่าบ่มียามใดก็เอายามนั้นนะ
<laughs>
โดยแบบว่าบ่ให้ขาดเคิน
อ๋อ
แม่นบ่ว่ากำหนด
ขนาดว่าลูกเขยเรานี่อยากเอาไปเลี้ยงลูกเขยเรากับน้องไผ่น่ะ
อาๆๆ
อยากเอาไปเลี้ยงอยู่พุ่นอยากเอาเงินให้เราแสนหนึ่งแล้วยังบ่เอาน่ะเราแพงหลานเราแฮง
บ่
อ๋อสิ
เนาะ
แม่
ถึงสิบ่ให้เราก็เลี้ยงอยู่แล้วหั้นนะเนาะ
แม่นอืม
โอ้ยมันแบบว่าแพงนะเนาะ
แม่นแบบว่า แม่เราน่ะแม่คนน้อยน่ะอยากเอาไปเลี้ยงน้องไผ่น่ะอยากเอาไปเลี้ยงอยู่พุ่น
อ๋อ
แต่ว่า
อาๆ
แม่ตู้เพิ่นเป็นห่วงบัดนี้เลี้ยงมากับมือแต่น้อยเนาะ
แม่น อืมแต่น้อยแต่4 เดือน
ย้านไปยากเขาอยู่พุ่นเนาะ
แม่น
แม่นแล้วแม่น
กระเทินมันสบายแล้วให้มันสบายซะผู้แม่นะแต่กี้ทุกข์เนาะอยู่เฮือนผัวผู้นั้นนะปะลูกน้อยแดงๆโอ้ไปหาจกกระปูมากินคิดซะนั้นละแม่กับไอ้ต้นลูกกระเทินมันสบายให้มันสบายไปก่อนนะ
แม่ถามหมอ
ทุกข์มาหลายปีแล้วเด้เนาะโดย
แม่น
<laughs>
ยังน้อยซำนี้นี่เอาไปเฮ็ดอันนั้นได้เลยนี่ไปขึ้นทะเบียนเป็นลูกอยู่พุ่นได้เลยเด้นี่
อืม
อืม
เป็นคนไทยเลยน่ะ
แบบว่าคัน แน่ใจมั่นว่ามันมั่นคงแล้วหั้นนะเนาะอยู่พุ่น
เออ คันแต่งแสนสองแสนบ่มั่นคงเออสิจังว่า เนาะแม่
แม่
ก็แต่ว่ายังบ่ได้ข้าวงัวสู่กันกินซื่อ
เออ แต่ก็ว่าผู้ใหญ่ชั้นจำก็ได้ฮู้นำเบิดแล้วเนาะ
อืม
พี่น้อง
พี่น้องทางฝ่ายหญิงก็ได้
เพิ่นเคยมีครอบครัวมาแล้วบ่อัน แฟนน้องไผ่
มีลูกสาวแล้วก็ มีลูกสองคนมีแต่ผู้หญิงลูก
โอ้แต่เพิ่นหย่าร้างกันแล้ว
บ่อันเมียเราเสียหว่างเดือนหนึ่งปีกายนี่นะ
โอ้เมียเราเสียก็
อ๋อ
แม่เรา
แสดงว่าบ่มีพันธะแบบหยังว่าซั่นซะ
เป็นพ่อก็ไม้แล้วนะ
แม่นๆ
ก็โอเคได้ทำน่ะ
มื้อวันนี้หยังก็วันอาทิตย์บ่ เฮ็ดบุญนำเมียเรานะ
อ๋อโดย
อืม เมียเราเสียแต่ลูกสาวเพิ่นแหละติดต่อให้พ่อกับน้องไผ่เจ้านะ
อืมโดย ลูกสาวเพิ่นเห็นแล้วเออคนนี้ถูกใจว่าซั่นซะ
แม่น
คนนี้นิสัยดี
ก็คือสิว่านั่นแหละเพิ่นจังอันนั้นติดต่อให้พ่อเพิ่นแต่กี้
เออ
อืม
พ่อก็บ่
ว่ามันสิยากก็บ่ยากเนาะลาวไทยเอากันนี่ก็ขอเพียงแต่จิตใจเราผูกพันเนาะ
<laughs> แม่
เอาแบบว่าเอาไปอยู่นำกันได้พี่น้องเอ้ยต่างสัญชาติก็ได้
อยู่บ้านเฮาก็มีเด้ลุงเสียงกับอันป้าน่ะป้าอิหยังชื่อแล้วนะ
มีบ่อยู่บ้านเฮาก็ได้
เอาเอื้อยไอ้แต่งอะดิ
โอ้แต่หักอยู่ลาวได้น่ะเนาะเอามาอยู่ลาวมาปลูกเฮือนอยู่ลาวหักไปอยู่ไทยเนาะ
เออ บ่าวไทยกันนั่นก็ได้คันเรามานี่สัมภาษณ์แล้วได้ดิ
<laughs> โดยแม่นละคิดออกแล้ว
แต่ว่าความสัมพันธ์ดีกัน
หลายปีแล้วนะฮะเนาะ ลูกก็บ่แม่นสิเข้า20ปีแล้วลูกของเรานะ
ทำ ไอ้หันแหละ
เออ18 19แล้วเนาะ โอ้
ถือว่ามีหลายคู่
นี่มีหลาย
จ้ะบ่แม่นมีแต่คู่หนึ่งคู่เดียวเด้
หลายหลายหลาย
แต่ว่าบ่าวไทยนี่ถือว่า
<laughs>
เพิ่นก็ฮักกันดีเนาะอันนั้นก็ได้
เพิ่นก็ฮักแพงกันแบบว่าสร้างอนาคตไปพร้อมๆกัน
ขึ้นแล้วบ่เฮือนนี่ไหม
ยัง
ยังบ่ขึ้นฉับ
ยังบ่ได้อันนี้อยู่ในพุ
ยังบ่ฉาบ
แม่น
สิฉาบก่อนบ่
เออทราบแล้วอยู่ไหนยังอยู่นอกนี่หักสิขึ้นอยู่ว่ะ
เออ อ๋อแม่นที่เนาะ
ทราบอยู่ไหนแล้วมันจังบ่มีขี้เพาะไว้พ่นจังอยู่นะลูก
เลยอยู่
มัน
ข้างนอกนี่ก็บ่
นอกยามัน
ยามันดอกแม่ยามได้เงินแล้วจังเฮ็ด หันมันมีอยู่ในมันจังบ่เปื้อนบ่หยังน่ะนะ
อ๋อ สร้างใช้เฮ็ดเฮือนนี่
ลูกเคยเฮ็ดเองบ่ได้เสียเงินพอเก็บนี่นะ
อ๋อ แบบว่ามันเป็นชงมันบ่เฮ็ดอันดินบล็อกเข้าไปทางในนี่
แม่น
แบบว่าเพิ่นสิแต่งเสาให้มันงามเด้บัด
บ่
เออ
แล้ว
อ๋อ
เห็นเฮือนหลังนั้นมาเอาเสาอยู่นอกเพิ่นก็เฮ็ดคือกันนะ
อ๋อ
แล้วแต่ความมัก
แม่นใจเพิ่นว่าอยากได้แบบนี้
โอ้
เพิ่นมักแบบนี้
โดย
คักอยู่เพื่อนไอ้ควยไล่ชื่อแล้วนะ
มีแต
<laughs> คืออะไร
ชื่อแล้วนะควยไล่ใด
ชื่อ
เป็นอะไรเพิ่นมักลิ้นมักข้างบ่ตะกี้จังว่านั้น
แล้วเป็นคนดงมังงิ้วแล้วอะนะ จัก สงสัยยังน้อย
บ่เพิ่นบ่ปากบ่ติงบ่
<laughs>
คน
ตะกี้เราบวช
บ่ปากบ่เว้าเนาะ
อะ ก็บ่ว่ากันหลายคนก็หลายชื่อเนาะ
บวชแล้วแล้วก็
แม่น
<laughs>
จนจะหัวได้แต่กี้นะ
โอ้ได้ยินทำอิฐข้อยยังอยากหัวนี่
แล้วเว้าดีอยู่เห็นแล้วอยู่มือนั่นก็ได้ไปบ้านน้อย
<laughs>
ไอ้ควยไล่ บ่ได้ฉลองปีใหม่บ่ไอ้ควยไล่
ยัง <laughs> สิไปซะบ่ก็บ่ไปเฮ็ดงาน
<laughs> ไปใจก็เมียให้เนาะจังหวะเนาะ
<laughs> เพิ่นบ่ได้มีแผนการชวนผัวมาอยู่พี่บ่
บ่ได้น้องไผ่นะ
โดย
อุ้ยเขาบ่มาดอกเฮือนเขาอยู่พุ่นมันสมบูรณ์นะเราบ่มาดอก
ก็ง่ายจ้ะ
มื้ออันนั้นก็เราบ่ได้ว่าสิมาอยู่พี่มีแต่ เราเอาเงินเขาดองอะหยังแล้วล่ะสิให้เพิ่นมาอยู่พุ่นเราว่า
อ๋อ
บ่มีผู้อยู่นำลูกเราดินเราก็กว้างบ่กว้าง
เว้าง่ายๆจ้ะเพิ่นสิเอาเมื่ออยู่พุ่นแล้วก็เพิ่นสิดูแลเองอหย่างก็ได้
แม่น แม่นแม่น
แม่นบ่
มาอยู่พี่ที่มีหยังงานการเพิ่นก็อยู่พุ่นเนาะ
บ่มีหยัง
อ๋อย่านว่าแบบ
แม่น บ่แล้วเราบ่มา
ก็เห็นหลายคู่อยู่เนาะมาอยู่ลาวก็ได้หั้นนะก็เลยอยากรู้
เออ แต่ว่าอยากมาก็แม่บ่ให้มาดอกคือลูกเฮ็ดนั่นแหละอยากอายเขาบ่มีแนวเฮ็ดเนาะลูกให้เขาอยู่พุ่น
<laughs> ก็บ่เป็น
งานการ
เนาะอยู่เพิ่นยากหยังบ่ได้กินเนาะมาพี่บัดได้แต่เลาะจกกระปูมันก็บ่ว่าติเนาะ
อืม โอ้ยดินเราก็กว้างบ่กว้างเราเพิ่นอยู่กลาง
<laughs>
ข้างนี้ก็เอื้อยอันนั้นก็เอื้อยมาอยู่นำดินลาวอันนี้ก็ลูกเขยลูกสาว
โดย
อ๋อว่าง่ายๆเราเป็นคนแบบมีพี่มีน้องหลายพร้อม
ล่ะ อืม
แม่นแล้วชีวิตมนุษย์เฮาอยู่ระหว่างใดสบายเนาะก็อยากอยู่บ่ว่าไผได้เนาะ
อืม โอ้ให้มาเราบ่มาอยู่แล้วคันว่าให้มานะช่องมากับแม่ก็บ่ให้มาฮึบ่ให้มา
โดยเฉพาะเฮาก็ได้หั้นนะ
<laughs> เฮาก็ขาดๆเขินๆแม่น
ยกเว้นอยู่พุ่นตกทุกข์ลำบากอหลีเนาะ อยู่คันว่ายังกินอิ่มนุ่งอุ่นอยู่ล่ะอยากให้อยู่พุ่นแล้วเนาะ
อืม อยากให้อยู่พุ่นแล้วมันมีปัญหาเงินหาคำ
โดย
มันสบายได้เล็กๆน้อยๆก็ฝากมาให้แม่กินสิ ได้1,000 2,000ก็ได้
อ๋อ
อยู่พี่สิหาหยังรู้เจ้าก็เบิ่งแล้วนี่ <laughs> แต่เขานี่กันบันไดว่างเขาก็ยังสิไปพุ่นล่ะ
โดย
เพิ่นก็มีชวนอ้อยชวนมันอยู่เขาก็ได้เมื่อกี้นี่ก็ขวดมันตัดอ้อยยังบ่แล้วอยู่เพิ่นก็ได้
อ๋อ โอ้ปลูกอ้อยพร้อมบ่
ตัดแล้วเขา แม่น
อ๋อ
ดินเรากว้าง
อ๋อ
ปลูกอ้อยปลูกมันก็จ้างเอาดิอยู่บ่
แม่น
ถ้าจะขายนะเจ้าของ
แม่น
<laughs>
ถ้าจะขาย
ง่ายอยู่ซะเนาะ
<laughs> อืม
ยังกินนมอยู่คนน้อยนี่
กินนมอันนั้นล่ะ
ปีปลายบ่นี่
แม่น
ยังบ่ฮอดสองแล้วเนาะ
ยัง
คนน้อย
ปี5 เดือนค่ะ
ไปเติบแล้ว เด็กก็ทำกันแล้วกับผู้น้อยผู้นั้นน่ะตอนนั้น
ผู้อ้ายหันได้ลื่น3คืนคืนที่4แล้วผู้นี้อีกเกิดนะ
ผู้นั้นซ้ำกัน
อ้ายเพิ่นเป็นอ้ายน้องกันบ่
หากผู้นี้หันคนบ่ทวนนั่นนี่นะ
เพิ่น แม่นเพิ่นเป็นพี่ลูกพี่ลูกน้อง ลูกเอื้อยผู้น่ะผู้นี้ลูกน้อง
อ๋อ ยันว่าเป็น
แฝดว่า
พ่อเดียวแม่เดียว <laughs> บ่แม่นเนาะ
บ่ อันนี้หันลูกน้องไผ่นั่นแหละนี่นะ
โดย
หากคนแบบว่าคนบ่ทวนเนี่ยนะ7 เดือนเกิดมานะ
เลย
ไผสิคลองมันเป็นคนแต่เกิดนะอบไว้ช่องมือช่องคืนอยู่หัวแขวง บัดอันนี้ไผก็ว่านะไผสิคลองเจ้าเป็นคนแต่น้อย
เพิ่น ทางอัน ปู่ย่าเพิ่นบ่ได้มาทวงเลยบ่น่ะ
ๆบ่เขาบ่รู้
บ่ได้มาใกล้เลยเนาะ เออ คือว่าแล้วก็แล้วไป
แล้ว
คนทางพุ่นทางพะลานบ่ ทางเมืองอชน
เมืองชนพุ่นได้ลูกเอ้ยไกลแก่งกอกพุ่นแล้วก็ลงทางสวรรค์ก็ได้ไกลบ่ไกล
โดย โดยก็สรุปได้ว่าน้องไผ่เพิ่นมีคู่มีคิงแล้วพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นเห็นไปเห็นเฮือนเห็นซานจน อันทางแฟนเพิ่นมาวางค่าดองคำแล้วก็งัวให้แล้วค่าดอง100,000
แม่ อืม
แสนบาทนี่
ตอนนี้เนาะ
100,000 อะ64 ล้าน
อยู่บ้านเฮานี่อยากอึดได้ถอกโลดแบบนี้เนาะ
โดย แล้วก็ <coughs> ทองอีกทองก็20 ล้านคือว่า80 100พอดี100น่ะรวมแล้วเกือบ100เพิ่นวางแล้วเพิ่นก็พาน้องไผ่ไปสุขสบายบัดนี้เพิ่นเที่ยวมายามคู่เดือนว่าซั่นซะเนาะพี่น้องแล้วก็ฝากเงินฝากคำมาให้น้อง
แม่
น้องโชคบ่หรือน้องอิหยังนะชื่อเพิ่น
เออโชคดี
น้องโชคดี
ก็สรุปแล้วก็คือเพิ่นกินอิ่มนุ่งอุ่นแล้วตอนนี้เนาะ
โดยก็
แม่
เพิ่น
บ่ให้ FC ห่วงละบัดนี้
โดย
ถือว่าก็ขอบบุญขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจที่ผ่านมาเนาะ
แม่
โดย
ตลอด
ขอบคุณ
แม่นแล้ว
เนาะแม่เนาะก็ดีใจเนาะแม่เนาะ
โดย ดีใจ
คือบุญวาสนาเฮามีถึงเพิ่นว่าซั่นซะ
โดย
บุญวาสนาถึงเพิ่น
ก็แจ้งข่าว FT แล้วเนาะ
มีคืออยากไปอันอยู่กับลูกเขยอยู่หุ่นอยู่วันนี้
บ่ได้คิดอยากไปแต่อยากไปเล่นอยู่พังเบิ่งกันวาง
อ๋อแล้วว่าคืออยากไปแบบว่าอยู่เพราะหลานอยู่พี่ก็มีเนาะอยู่กับหลานอยู่พี่แล้วกัน
ลูกเคยจะให้ไปอยู่แล้วทั้งลูกหลานทั้งแม่เฒ่านะบ่ไปแม่นะอยากไปเยี่ยมเขาซื่อๆ
อ๋อ เลย
แต่เงินเฮ็ดบัตรแต่สิไปอยู่ว่า
เลย
เพิ่นให้อยู่พุ่นบ่อยู่ดอกแม่นะ
อ๋อ
บ่เป็นอยู่เด้อบ่เป็นบ้านเฮาเนาะ
แม่นชอกมาก็เขามันสำบายในนี่ปะทุกข์ปะผู้อื่นนี่บ่ได้มันทุกข์บ่มีผู้เบิ่งมัน เฮาปัชนกห่วงลูกผู้นี้อีกแม่นะ
ลูก
ทุกข์ก็อยู่นำลูกนี่แหละ
พอไว้เอาหลานให้เพิ่นว่าซั่นนะผู้นี้ก็เนาะ
แม่น
เบิ่งหลานให้เพิ่นใครเข้าไปเฮ็ดเวียกเนาะ
อ่า
แม่น
นี่ล่ะชีวิตก็ต้องสู้คู่คน ว่าซั่น
มีสองคน้เท่านี้บ่ลูกแม่
โอ สองสี่คนเนาะยิงช่องใส่ช่อง
อ๋อ อ่า
ผู้อายหันอยู่บ้านได้ลูกนึงเขาก็อยู่กับเมียเขา
อ๋อเขา
ผู้เป็นลูกหลานเด้เพิ่นไว้ใช่เด้
ผู้หลานหันเด้อยู่ในเฮือนนะ
อ๋อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานนำเอื้อยบ่
ยัง ไปอยู่เมื่อกี้เนี่ยบ่สบาย
อีกอย่างพ่อแม่ก็เป็นห่วงแต่ผู้ยังบ่ทันเอาตัวเองรอดเนาะ
แม่นห่วงบักลานั่นแห้งอะไรนะ
<laughs>
เนาะเพิ่นใหญ่เพิ่นปีกกล้าขาแข็งเพิ่นก็ บินสูงได้ดอกบัดนี้ ผู้เพิ่นน้อยก็ได้
ยังห่วงแต่บักลานั่นแหละยังบ่มีครอบครัวเพิ่นนะยังบ่จักหยังเราเว้ารวมแล้วนะมันยังน้อยฮะก็13
เลยเลย
14ปีนี่ล่ะ
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะยังบ่จักทีบ
หักใหญ่แต่โตคือน้องไผ่นั่นแหละเห็นบ่น้องไผ่ช่วงนั้นนะ
โอ้น้องไผละ
17 ปีหักเขาว่าอยากว่าชาวป่ายแล้วเพิ่นนะหังบ่ได้แม่นชาวป่ายหักคนใหญ่
เราก็จักความ คน แล้วคนหุ่นใหญ่เด้เนาะหุ่นใหญ่กว่าเอื้อยเด้เพิ่นติดพ่อหรือติดแม่น่ะคือหุ่นใหญ่เด้พ่อเพิ่นใหญ่บ่ติ
เอ้ยนะ ทางพ่อเพิ่นนั่นน่ะ
พ่อเพิ่นใหญ่บ่ตะกี้
แม่น
โอ้
พ่อหันใหญ่สูงพ่อเพิ่นนะ
เออเพิ่นติดพ่อจ้ะผู้นี้ติดแม่
อันนี้คือแม่
เอ้าถือว่าสรุปเลยเนาะจังใดก็ขอบใจแม่หลายๆที่มาให้
โดยลูก
ข้อมูลในมื้อนี้จังใดก็อวยพรให้ครอบครัวของน้องไผ่และกับแม่อยู่ดีมีแฮงคือเก่าเนาะทางทีมงาน
สบายดี
นะ
โดยสบายดี
ลูก
โดยสบายดี
เด้ อ
สบายดี
ขอบใจหลายๆ ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็สิเป็นเรื่องราวของ หนุ่มลาวบ่าวไทยพี่น้องเอ้ยก็สมหวังไปอีกคู่หนึงพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็ไปได้ดีแล้วพี่น้องเอ้ยทาง FC ก็ บ่เป็นห่วงเพิ่นปานใดละบาดนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มา ถามข่าวถึงเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากฮู้อยากเห็นนำหั้นนะพี่น้องก็เลยมา แจ้งให้ได้ฮู้ได้รับฟังนำกันพี่น้องมาสัมภาษณ์แม่เพิ่นเพิ่นก็อยู่ไทยตอนนี้ไปอยู่น้ำผัวพี่น้องเอ้ย ก็ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่วัดสิไปแล้วพี่น้องสบายดี